เมื่อวานนี้ก็ ปรับตัวขึ้นมาสะท้อนภาพ outlook ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะวันนี้หยิบ
ครับ
SJWD มาแนะนำกัน
แล้วเราก็ปรับประมาณการขึ้นด้วยนะคะนิกตั้งแต่ตอนที่งบไตรมาส 2 ออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ากำไรครึ่งปีแรกโตไป
อืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับครึ่งแรก
โอ้
แล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยถ้าเทียบกับประมาณการเดิมของเรานะคะก็ 67% ตอนนั้นเนี่ยเราบอกว่า เดี๋ยวขอฟัง meeting เมื่อวานเนี่ยให้ชัดๆอีกทีว่าครึ่งหลังเนี่ยจะยังไงคิดว่ายังไงก็ต้องปรับประมาณการแหละเพราะว่ากำไรครึ่งแรกก็มาแล้วเกือบ 70% เนี่ยเมื่อวานเนี่ย message ก็ออกมาเป็นโทนบวกนะคะแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยบอกเองว่าพอเห็นภาพไตรมาส 1 กับไตรมาส 2 แล้วเนี่ยมันทำให้และเห็นทางไปข้างหน้าเนี่ยมันทำให้เห็นว่าชัดเจนว่าปีนี้ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้ดูดีเลยกลุ่ม auto ทุกคนยัง question มากเลยว่ามันจะยังไงยังซบเซามากเลยเนี่ยนะคะแต่พอมาดูแล้วทุกๆธุรกิจของ SJWD เนี่ยปีนี้กลับเป็นปีที่ดีของเขา ปีที่แล้วเป็นปีที่แย่ปีนี้จะกลับมาฟื้นและฟื้นอย่างแข็งแรงนะคะภาพในครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งปีแรกเราก็เลยปรับประมาณการกำไรปีนี้ขึ้น 21% ปีหน้าปรับขึ้นอีก 17% ส่วนที่ดีนะคะจะเป็นธุรกิจเดิมๆก็จะเล่าให้ฟังอย่างคลังอย่างห้องเย็นอันนี้เป็นพระเอกอยู่แล้วอันนี้เอากราฟจนถึงไตรมาส 2 มาให้ดูว่าฝั่งขวามือนะคะเป็นแท่งของกำไร กำไรเขาผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วตอนไตรมาส 4 ไตรมาส 1 ดีขึ้นมากเลยไตรมาส 2 ย่อนิดหน่อยเพราะเป็น low season นะคะพอฝั่งซ้ายมือนะจะเล่าเป็นบางธุรกิจ auto คือวันนี้ 4% ของรายได้แต่เป็นตัวที่ซบยังเป็นตัวที่ไม่โตสิ่งที่แก้นะคะแก้โดยการที่ เอา volume มาเพิ่มคือเพิ่มลูกค้าลูกค้ามีอะไรนอกจาก BYD มี Aion Geely มีลูกค้าเป็น10กว่าแบรนด์เลยอะค่ะของ EV ก็มาอยู่ที่เขาก็ใช้วิธีเพิ่ม volume นะคะประคองตัวไปไม่ได้ตั้งเป้ารายได้อะไรเลยตั้งเป้ารายได้แค่ flat อันนั้นคือตัว auto แต่ส่วนที่เป็น cold storage คือห้องเย็น 4% ของรายได้เหมือนกันที่เป็นพายสีดำๆนะห้องเย็นอันนี้ดีแล้วก็ส่วนที่เป็นคลังที่เขียนว่า generous good คือ คลังรวมแล้วประมาณสัก 7% ของรายได้ทั้งสินค้าคลังในแห้งในคลังเนี่ยค่ะคลังธรรมดากับพวกสินค้าอันตรายคลังกับห้องเย็นเนี่ยดีตรงที่ว่าในส่วนของคลังนะคะ ทุกวันนี้ เกือบเต็มแล้วมันมีมุมที่บวกนะผู้บริหารบอกว่ามีมุมที่บวกที่เริ่มมองเห็นก็คือว่าพอภาษีของอเมริกาที่เข้ามาบ้านเราแล้วเป็นศูนย์น่ะ แปลว่าสินค้าของอเมริกาในอนาคตจะเข้ามาขายในบ้านเราได้ถูกลง มันก็มีโอกาสที่เราจะช้อปปิ้งซื้อสินค้าของอเมริกาสั่งของมาขายในอเมริกาได้เยอะมากขึ้น พอเยอะมากขึ้นปุ๊บ ของมันมาจากเรือมันลงท่าเรือใช้การขนส่ง อันนี้ต้องใช้ SJWD ก็แปลว่าเขามีโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์จากไอ้ US tariff ด้วยนะคะ อันนี้เป็นบวกนะเรื่องของคลัง เมื่อกี้นี้ช่วยย้อนกลับไปดูคลังอีกอันหนึ่งที่พี่ให้เป็นอัลฟานะคะ อันนี้ค่ะ นอกเหนือจากคลังก็คือห้องเย็นค่ะอัลฟาคือเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง SJWD กับ Origin ถือกันคนละครึ่งๆนะคะ อันนี้เป็นคลังที่มีอยู่แล้วจะบางนาจะที่ไหนหลายที่เป็นทั้งคลังแห้งเป็นทั้งห้องเย็นกำลังขยายเพิ่ม ในส่วนที่เป็นห้องเย็นก็ขยายเพิ่ม สระบุรีเนี่ยเปิดไปอันใหม่แล้วที่ตอนไตรมาส 2 อันนี้เป็นห้องเย็นที่สระบุรี ที่เชียงใหม่เปิดไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตจะมีห้องเย็นที่อื่นๆเปิดอีกนะคะ พอเปิดอีกมีพื้นที่เช่าเพิ่ม รายได้เพิ่ม แล้วก็จะมีกำไรพิเศษนะคะ ทั้งเขาเลยทั้ง Origin เลยก็คือว่าในคลังทั้งหมดที่อยู่ใน Alpha เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะขาย พี่ก็ไม่รู้กี่หลังนะตุลอาจจะไม่ได้สักกี่หลังมากนะ ขายเข้ากอง REIT น่าจะเป็น AMIRT เนี่ยค่ะ ขายเข้ากอง REIT แต่ไม่คิดว่าจะกำไรเยอะนะกำไรไม่ใช่เป็นหลักร้อยล้านนะคะ คงกำไรเป็นหลักแบบ double digit อะเป็นหลักสัก10 ล้าน คือวันนี้นะของขายแพงก็ไม่ได้นะ แล้วก็ จริงๆบรรยากาศ REIT ก็ตามอะไรเงี้ยมันเอื้อสำหรับคนซื้อเราซื้อ REIT แต่มันไม่ได้ดีสำหรับคนที่จะออก REIT นะเขาต้องจ่ายแพง เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้จะมีกำไรเยอะแยะกำไรมาแบ่งกันคนละครึ่ง จะพยายามทำให้จบในไตรมาส 3 อันนี้จะมีกำไรพิเศษจากการขายทรัพย์ ขายคลังเข้ากอง REIT นะคะ อันนี้เป็นตัวคลังอัลฟามีอีกภาพไหมคะเป็นห้องเย็น อันนี้กำลังจะเล่าไปข้างหน้าแล้วว่าคลังกับห้องเย็นเนี่ยไปในประเทศไทยเนี่ยค่ะ คือความที่เขาใหญ่มากแล้ว ประเทศเราก็aging นะ ที่จะโตไปข้างหน้าต้องโตไปต่างประเทศ อันนี้เป็นมาเลเซีย มาเลเซียจะไปทำห้องเย็นที่นู่น ถามว่าไปได้ไง คือเขามีหมุดอยู่แล้วนะ SJ มีหมุดใน CLMV เต็มไปหมดแล้ว แต่มันไม่ได้มีพลังมากพอ แต่พอตั้งแต่มาอยู่ under ปูนอะปูนในต่างประเทศชื่อเสียงเขาโอเคมากเป็นที่รู้จัก ตัว Swift เนี่ยค่ะ คือเป็นบริษัทที่ SJWD ไปซื้อหุ้นมาสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกก็ซื้อหุ้นไว้เฉยๆอย่างนี้แหละ ไม่ได้ทำอะไร แต่คุยไปคุยมามันต่อยอดธุรกิจได้ Swift เป็นคนที่ทำขนส่งอะรถ truck อะค่ะ ขนส่งทางบกทำโลจิสติกบก คุยไปคุยมาก็ไปต่อยอดธุรกิจว่า เออ ก็คุณก็มีขนส่งทางบก คุณก็ทำห้องเย็นได้สิอ่ะก็เลยจะไปทำห้องเย็นร่วมกันกับ Swift ที่มาเลเซีย อันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเสร็จตอนปีหน้าไตรมาส 1อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะไปทำลักษณะเนี้ยหา synergy กับ partner ต่างๆ ในต่างประเทศเยอะนะ ในมาเลในอินโด ในเวียดนามเนี่ยโตเยอะอยู่แล้วนะคะก็มีฟิลิปปินส์วันนี้ยังเล็กอยู่เดี๋ยวเข้าไปช่วยปั้นนะคะก็ประมาณนี้แหละที่จะช่วยทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัว ของบริษัทร่วมต่างๆนานาที่จะทำให้ กำไรของ SJWD ปีนี้ดีขึ้นปีหน้าก็ดีขึ้นก็เป็นที่มาว่าทำไมปีนี้ปรับกำไรขึ้น 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะของเดิมทำต่ำเกินไปมาก แล้วก็ปีหน้าก็ปรับกำไรขึ้นอีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะวันนี้ก็กลับมาแข็งแรงละทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัวบริษัท ร่วมนะคะส่วน auto มันแค่ 4% ของรายได้ถึงแม้จะกำไรดีก็ตามอะค่ะแต่ ก็ตามสภาพแหละนะคะก็ประคองตัวกันไปแต่คงจะฟื้นยากแต่อย่างที่บอกว่าธุรกิจอื่นๆเขามีเยอะแยะมากมายเลยอะก็เอามาหักล้างกับไอ้เจ้าธุรกิจ auto เนี่ยได้ค่ะ ราคาเป้าหมายราคาเป้าหมายยัง14บาทเหมือนเดิมนะไม่ได้ปรับทั้งๆที่ปรับกำไรเพิ่มพอดีไปดูไส้ในดูองค์ประกอบดูต้นทุนดอกเบี้ยดูอะไรต่างๆนานาก็เลยยังเป็น14บาทอยู่แล้วก็14บาทนี่ยังมี upside อยู่พอสมควรเลยอะค่ะก็เลยยังไม่ได้ปรับขึ้นดอกคุมปีนี้ก็จะเป็นปีที่แล้วเนี่ย pain point คือรายจ่ายเยอะปีนี้เนี่ยเอารายจ่ายลงประหยัดแบบรัดเข็มขัดสุดฤทธิ์ดอกเบี้ยจ่ายลง หุ้นกู้ที่จะครบกำหนดเดือนกันยานะคะเดี๋ยวคืนหมดแล้วเงินที่จะใช้เนี่ยไปกู้แบงก์เอา กู้แบงก์ดอกถูกกว่าหุ้นกู้ประมาณ 1% เนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะนี้
ได้ครับวันนี้ SJWD นะฮะเป้า 14 บาท
อืม
นะฮะกำไรครึ่งหลังแข็งแรง
<coughs>
นะเป็นปีที่ดีปีนี้ใช่
เอาลูกก็สดใส
วันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นนะครับ